สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการทำหัวฉีดน้ำพลังสูง และค่าใช้จ่าย0 บาท จากวัสดุเหลือใช้ภายในบ้านของเรานะครับ คือขวดน้ำอัดลมนี้นะครับ ในขวดน้ำอัดลมนี้นะครับ มีประโยชน์อย่าไปทิ้งนะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้หัวฉีดน้ำหรือสายฉีดน้ำเวลารดน้ำต้นไม้ของเรานะครับ จะไม่สะดวก เราจะต้องบีบสายเพื่อให้น้ำนะครับ แรงขึ้น แล้วก็ทำให้น้ำของเรากระเซ็นกระจายไปทั่วและไม่เป็นประโยชน์กับต้นไม้ของเรามากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงพามาดูวิธีการทำหัวฉีดน้ำพลังสูงจากขวดน้ำนี้นะครับ แล้ววันนี้ผมได้มีนะครับ ตัวนี้คือเป็นตัวช่วยในการใช้ ในการทำหัวฉีดน้ำพลังสูงนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นสิ่งเหลือใช้ภายในบ้านของผมนะครับ เมื่อไม่ได้ใช้แล้วผมก็ตัดทิ้งไว้นะครับ แล้วก็จะมีวาล์วปิดเปิดแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะนำมาเป็นตัวช่วยในการใช้ เพื่อให้หัวฉีดน้ำพลังสูงของผมนะครับ มีประโยชน์และใช้ได้ดีนะครับ ตามมาดูวิธีการทำหัวฉีดน้ำพลังสูงจากของเหลือใช้ภายในบ้านของเราตามมาดูกันเลยครับ วัสดุและอุปกรณ์ในการทำหัวฉีดน้ำพลังสูงจากของเหลือใช้ภายในบ้านของเรานะครับ ก็คือพระเอกของเราคือขวดน้ำโพลาริสหรือขวดน้ำอัดลมเก่านะครับ สว่าน ไขควง กาวทาท่อ PVC แล้วก็ท่อ PVC ที่มีบอลวาล์วอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือเลื่อยตัดเหล็ก โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องมาเจาะฝานี้ก่อนนะครับ โดยผมจะใช้สว่านในการเจาะ แล้วแต่เพื่อนๆจะเจาะกี่รูก็ได้นะครับ ถ้าเจาะมากน้ำก็ออกมาก ถ้าเจาะน้อยน้ำก็ออกน้อย และพุ่งแรงมากนะครับ ถ้าเจาะน้อยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะใช้เลื่อยตัดเหล็กนะครับ ตัดตรงคอขวดนี้นะครับ นี่นะครับส่วนนี้นะครับที่เราจะทำไปเป็นหัวฉีดน้ำพลังสูงนะครับ ดูนะครับ หลังจากนั้นเราจะต้องมาวัดกับท่อ PVC เราก่อนนะครับ ว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ ลองสวมเข้าไปดูครับ นี่นะครับ สวมเข้าได้พอดีแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาทำการทากาวนะครับ เราทากาวเพื่อยึด หัวฉีดน้ำนี้นะครับ ให้ติดกับท่อ PVC เวลาฉีดน้ำน้ำจะได้ไม่ดันหัวฉีดนี้หลุดออกไปนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราไปลองกันดูนะครับ ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็นะครับ ตรงนี้นะครับสามารถบิดออกได้นะครับ เมื่อเสียหรือว่าตันนะครับ เราสามารถบิดออกมาเพื่อทำการล้างได้นะครับ เดี๋ยวรอให้กาวแห้งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันครับ ก่อนที่เราจะนำหัวฉีดพลังสูงนะครับ มาใส่กับสายยางเราจะต้องไปหาตัวล็อกมาก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้สายยาง กับท่อ PVC นี้นะครับ ออกจากกันเพราะว่าจะเกิดแรงดันน้ำมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปหาตัวล็อกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราเสียบเข้าไปเสร็จเราก็นำตัวล็อกนะครับ เข้าไปบิด หรือล็อกเอาไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ หัวฉีดน้ำพลังสูงนี้นะครับ จะมีประสิทธิภาพอย่างไรนะครับ และมีความแรงขนาดไหนนะครับ เรามาดูกันเลยครับว่าหัวฉีดน้ำพลังสูงนี้นะครับ ใช้ได้การขนาดไหนครับดูครับ ฉีดได้ไกลมากเลยนะครับ และรดน้ำต้นไม้ของเราได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องบีบหัวสายแบบนี้นะครับ ดูนะครับ แล้วเมื่อเราจะหยุดนะครับ หรือว่าเราจะปิดน้ำเราก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องปิดตรงก๊อกตรงนู้นนะครับ และคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรในการทำคลิป หัวฉีดน้ำพลังสูง โดยใช้ของเหลือใช้ภายในบ้านของเรานะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาทางช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม